ขึ้นแท่นเศรษฐีที่ดินเมืองทอง ภิญโญ ทองเจือ จำใจแบ่งมรดก สี่พัน ไร่ให้ทายาททั้ง หก เป็นอดีตดาราภาพยนตร์และละครที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้น สำหรับภิญโญ ทองเจือ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว เป็นพี่ชายคนละแม่ของเผ่าทอง ทองเจือ นักประวัติศาสตร์ไทย โบราณคดี และวิทยากรด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ก่อนลาวงการเขามีผลงานออกมาให้ได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ตอนนั้นเรียกได้ว่าเขาหล่อและฮอตมากจริงๆ มีสาวน้อยสาวใหญ่ตามกรี๊ดเพียบเลยทีเดียว ภายหลังได้ผันตัวจากงานแสดงไปทำงานประจำหลายตำแหน่ง เช่นบริษัท ไอ บี เอ็ม จำกัด ที่ปรึกษาของค่ายกรังปี ของคุณปาจินเอี่ยมลำเนา ที่ปรึกษาของบริษัทบางกอกแลนด์เอเจนซี่ ซึ่งเป็นบริษัทรับผิดชอบธุรกิจและพัฒนาเมืองทองธานี โดยเขาได้เป็นประธานกรรมการบริหารนิติบุคคลอาคารชุดเกือบทุกอาคารในเมืองทองธานี นอกจากนี้เขายังเป็นที่ปรึกษาให้กับอีกหลายบริษัท รวมทั้งบริหารงานโรงเรียนอนุบาลปางทิพย์ และอนุบาลนิธิการด้วย ชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับนิธิการทองเจือ มีลูกชายและลูกสาวที่อยู่ในวงการบันเทิง คือพีททองเจือ พระเอกภาพยนตร์ ละคร และนักแข่งรถที่มีชื่อเสียง น้ำผึ้งพานุชนาถทองเจือ นันจิตภัทรทองเจือ น้ำตาลดรัณรัตน์ทองเจือ และยังมีลูกนอกสมรสคือสายฟ้าเศรษฐบุตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารนิติบุคคลอาคารชุด บริษัทบางกอกแลนด์เอเจนซี่จำกัด เรียกได้ว่าลูกของอดีตดาราดังประสบความสำเร็จกันทุกคนเลย ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายลโฉมหน้าปัจจุบันของภรรยาภิญโญ ทองเจือ ที่ต้องบอกเลยว่าเคียงข้างภิญโญเสมอเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีลูกที่เกิดกับจิรวัฒน์จารุวิจิตร คือพันธวัฒน์ทองเจือ ภิญโญเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ครอบครัวที่น่ารักมากๆ